มิซูบิชิไทรทัน บิ๊กซี เครื่องดื่มโค้ก ลิเซ่
และเพลงที่ 3 นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ถ่ายทอดออกมาจากการเขียนของคุณหญิงลีด้วยตัวเองนะครับเพลงช้าๆซึ้งๆเพลงนี้เลยครับ
แทงข้างหลัง
ไม่ต้องมีท่าได้ไหมเพลงนี้มา ขอเถอะ
คิดบ่ออกสิบอกใจยังไง แนมเบิ่งใจอ้ายคือเป็นลายต่าง เปลี่ยนไปนอกใจนาง ที่หัวใจดวงนี้ขาดเคิง แงนเบิ่งฟ้าเบิ่งดาวสุขคำน้องยังจำสองเฮานั่งเบิ่ง ก็ได้แต่คิดฮอดคิดถึง เฮ็ดจังใดเฮาสิเป็นคือเก่า มาเจ็บใจแห้งย้อนถึงแทงข้างหลัง อกหักจังจัง คือใจสิขาด ปาฏิโท เจ็บคักขนาดคือสายฟ้าฟาดคือนิยายน้ำเนา แทงข้างหลัง ก็เป็นเพื่อนเรา เปิดคำสิเว้า ย้อนถึกแทงข้างหลัง จากวันนี้สิบอกใจยังไง บ่มีอายมาคอยเดินร่วมทาง หมดไปแล้วความฝันความหวัง ถูกแทงหลังน้ำตาพังยาว
เอาละครับโจทย์เพลงช้าทำสับสนในจิตใจกันแล้วครับตอนนี้
โหวตเลยครับทุกคนครับตู้ไหนที่คุณมั่นใจมากที่สุดว่าไม่ใช่หญิงลีครับ
ถ้าพร้อมแล้วโหวตเลยนะครับเวลามีไม่มากนะครับนับถอยหลังแล้วนะครับ3 2 1หมดเวลา
ตู้ลับที่ถูกโหวตมากที่สุดคนในตู้ต้องตกรอบไปนะครับเพราะว่าคุณทั้ง100คนมั่นใจว่าไม่ใช่หญิงลีนะครับแต่ถ้าเกิดตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดเป็นตู้ที่หญิงลีอยู่แล้วก็ถือว่า100คนในสตูดิโอ
ไม่เป๊ะไปดูเฉลยเลยครับ
มาเจ็บใจแห้งย้อนถึงแทง หลัง มาเจ็บใจแห้งย้อนถึงแทงหลัง อกหักจังๆคือใจ สิขาด ปาติโท เจ็บคักขนาด คือปาติโท เจ็บคักขนาด คือสายฟ้าฟาด คือนิยายน้ำเนา คนที่แทงข้างหลัง ก็เป็นเพื่อนเรา เปิดคำสิเว้า ย้อนถึกแทงข้างหลัง จากวันนี้สิบอกใจยังไง บ่มีอายมาคอยเดินร่วมทาง หมดไปแล้วความฝันความหวัง ถูกแทงหลังน้ำตาพังยาว มาเจ็บใจแห้งย้อนถูกแทงข้างหลัง อกหักจังๆคือใจ สิขาด ปาติโท เจ็บคักขนาด คือสายฟ้าฟาด คือนิยายน้ำเนา คนที่แทงข้างหลัง ก็เป็นเพื่อนเรา เบิดคำสิเว้า ย้อนถึงแทงข้างหลัง เบิดคำสิเว้า ย้อนถึงแทงข้างหลัง
สุดยอดเพราะมากฮะ
สรุปว่าหญิงลีนะครับอยู่ในตู้ลับหมายเลข2ครับ ทุกคนมั่นใจว่าเป็นตู้ที่2หมดเลยไม่มีใครผิดเลย ถามครูบอยซะหน่อยกันแล้วกันครับว่าทำไมถึงฟังออกง่ายสำหรับรอบนี้ครับ
ก็ขอชื่นชมว่าทุกคนนี้แบบว่าเสียงเหมือนหญิงลีมากเลย
ครับ
เพียงแต่ขาดความถ้าเกิดเป็นรสชาติของอาหารก็เผ็ดนะครับ น้องๆ3คนขาดความเผ็ดแต่ลูกคออะไรเหมือนกันหมดเลย
จียอนมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้จียอนทายถูก
ทายถูกคือ
ใช่
จียอนเลือกตู้ไหน
ตู้ไหน
เลือกตู้3
ตู้3ไม่ใช่
เมื่อกี้ตู้2
แต่คิด
หมายถึงว่าพี่หญิงลีอยู่ที่2แต่ว่าอันนี้คือเลือกคนที่ไม่ใช่ไง
ไปเยอะเลย
จียอน เราเก็บความก้าวร้าวไว้ก่อนนะครับ
จริงๆแล้วปาติโทคือ ความหมายคืออะไรอะคะ
ปาติโทนี่หมายความว่าขนาดนั้นเลยหรือ
ใช่จียอนได้ยินคำนี้บ่อยอะค่ะ
ที่ไหนคะได้ยินที่ไหนคะ
พี่อาใช้
อาคือใคร
แสดงว่าพี่อาต้องเห็นอะไรเราถึงร้องปาติโท จียอนจียอนอปาติโท
พอถึงเวลาที่ต้องมาดูผลโหวตกันแล้วครับเชิญทุกคนประจำที่ครับผม
ตู้เลยครับเชิญครับ
ตู้ลับที่ถูกโหวตมากที่สุดครับคนในตู้จะต้องตกรอบไปก่อนเพราะว่าพวกคุณทั้ง100คนในสตูดิโอนะครับมั่นใจว่าเขาไม่ใช่หญิงลีครับแต่ถ้าตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดเป็นตู้ที่คุณหญิงลีอยู่แล้วก็ถือว่า100คนในสตูดิโอ
ไม่เป๊ะไปดูผลโหวตกันเลยครับ
ตู้ลับที่ตกรอบไปก่อนคือตู้ลับหมายเลข1ครับ เชิญด้านหน้าทุกคนเลยครับ
มาน่ารักมากน้องลิต้าครับเป็นไงตอนนี้ทำอะไรอยู่วันนี้มาเข้ามา Hidden Singer Thailand ได้ยังไง
ตอนนี้ลิต้าก็กำลังจะศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ทำงานรับจ้างร้องเพลงด้วย
โอ้ครับร้องเพลงด้วยทำไมถึงชอบคุณหญิงลีครับ
ชอบพี่หญิงลีเพราะว่าชอบผลงานของพี่ทุกๆผลงานทั้งละครทั้งเพลง
วันนี้เจอพี่หญิงลีแบบใกล้ชิดแล้วแม้จะตกรอบไปก่อนมีอะไรจะบอกกับพี่หญิงลีไหมครับ
ก็ยังไงก็พี่หญิงก็รับงานเยอะก็ดูแลตัวเองด้วยพักผ่อนเยอะๆค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้น้องลิต้าด้วยนะ เรียนให้จบเร็วๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณลิต้าครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คราวนี้ขอดูคะแนนของทุกคนหน่อยนะครับเชิญครับคะแนนมาเลยครับ
โอ้โห
ลิต้านิดเดียวเองลูกเอ้ย
ลิต้าไม่เท่าไหร่นะครับแต่คนที่นิดเดียวเนี่ยเฉียดไปเราทำความรู้จักได้เลยไหมครับคุณวาด
ได้เลยครับ
มาเลยครับ
คุณเพลงกับคุณเล้งนะครับคุณเพลงครับแนะนำตัวเองหน่อยครับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ค่ะคือตอนนี้เป็นพนักงานบัญชีค่ะ
เฮ้ย
อยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่6ชลบุรีค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
พนักงานบัญชี
ครับผม
แล้วชีวิตทำไมถึงรักการร้องเพลงและเข้ามาอยู่ใน Hidden Singer Thailand นะเสียงลับ
คือครอบครัวชอบร้องเพลงค่ะจะเป็นนักร้องนักดนตรีกันหมดเลยค่ะ
แล้วมีใครบอกว่าคุณเพลงเสียงเหมือนหญิงลีบ้างไหมครับ
คือทั้ง เพื่อนๆแล้วก็มีพี่ๆที่รู้จักอะไรเงี้ยพอดีเขาบอกมีรายการนี้นะลองมาดู
อ่ะคนต่อไปที่เราต้องรู้จักกัน
ครับ
เสียงลับอีกหนึ่งคนคุณเล้งครับ
สวัสดีค่ะชื่อจริงชื่อนางสาวสรัญญาการเกษมธนพัฒน์ ถามว่าเล่นเพลงของพี่หญิงลีบ่อยไหมต้องบอกว่าบ่อยมากแล้วถ้าไม่ร้องเดี๋ยวก็จะมีคนแนะนำขึ้นมาขอใจเธอแลกเบอร์โทรกับหญิงลันลาสองเพลง
ชอบคุยชอบเมาเที่ยว
จริงๆแล้วร้องเพลงได้ตั้งแต่3ขวบเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ9ขวบค่าตัวเริ่มต้นก็ได้แค่100 เดียวทำให้101มีทุกวันนี้ที่เป็นเรา ความรู้สึกที่มีต่อพี่หญิงลีเคยได้ยินเรื่องราวของพี่เขามาแล้วก็มีความรู้สึกว่าพี่เขาก็อดทนแล้วก็ฝ่าฟันจนมาถึงทุกวันนี้เราก็ควรจะทำตามในแบบที่พี่เขาเป็นเราก็ต้องรู้จักอดทน แล้วก็บากบั่นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตอนนี้คุณเล้งกับคุณเพลงเนี่ยถือว่าเป็นเสียงลับที่เข้ารอบมาจนถึงเพลงสุดท้ายที่ต้องร้องใน3รอบที่ผ่านมานะครับก็ยังคงมีคนไม่เป๊ะอยู่ครับช่วงหน้าเรากลับมาลุ้นกันต่อในรอบสุดท้ายว่าเขาจะแก้ตัวกันได้หรือเปล่านะครับ
อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Line TV กันได้เพื่อดูรายการของเราย้อนหลังครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันครับใน Hidden Singer Thailand
เสียงลับ
จับไมค์
Presented by Bangkok Airways
ครับผมใครอยากพบความสนุกสนานครับกดไปเลยครับที่นี่ครับสับตะไคร้ อีกทีนะครับสับตะไคร้สับเละๆแล้วก็เอาไปใส่ต้มไก่ <laughs> ใส่ใบมะขามด้วยมวนตุ๊บครับ <laughs>